เจาะ detail 4 ชุดไทยงานปักระดับ Art Piece มีชิ้นเดียวในโลกเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ Deep Love เท่านั้นค่ะ และก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการแต่งงานด้วยนะคะ มากกว่ามูลค่าคือคุณค่าของงานหัตถศิลป์ จากเส้นไหมสู่ผืนผ้าที่ถูกถักเรียงร้อยด้วยจิตวิญญาณของช่างศิลป์ชั้นครู บอกเล่าเรื่องราวความงดงามแห่งพัสตราภรณ์ของไทย ที่แม้นจะเรียบง่ายแต่ดูทรงคุณค่าละเมียดละไมด้วยรายละเอียดแห่งหัตถศิลป์งานปักอันวิจิตรบรรจงที่เขียนลายขึ้นใหม่ใน pattern แล้วจึงนำไปปักจากสะดึงโยกขยับด้วยความรู้และภูมิปัญญาเฉพาะตัว ก่อรวมเป็นเอกลักษณ์ชุดไทยที่ Deep Love รังสรรค์ โดดเด่นเลอค่าในชุดไทยจักรีสุดวิจิตรอีกชิ้นงาน masterpiece ของ Deep Love ที่ได้แรงบันดาลใจจากสีสันและลวดลายของเครื่องศิลาดล ใช้ผ้าไหมสีเขียวศิลาดลที่ทอสอดดิ้นทองและดิ้นเงินสลับกัน ซึ่งเทคนิคนี้ก่อให้เกิดสีเลื่อมพรายทุกครั้งที่เคลื่อนไหว รวมถึงยามแสงส่องกระทบกับตัวชุด อีกหนึ่งไฮไลท์คือลายปักที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของ Deep Love ที่รังสรรค์ขึ้นเฉพาะแต่ละชุดไม่ซ้ำกัน โดยชุดนี้เลือกใช้ลายกนกยอดนาคมาผสมผสานกับลายกระจังอ้อยและลายพุ่ม ตกแต่งด้วยเทคนิคการปักสะดึงด้วยดิ้นทองก่อนจะปักทับด้วยแล่งทองและคริสตัลทอง ชุดไทยบรมพิมานตัดเย็บจากผ้าไหมเรียบสีขาวนวล เขียนลายปักประยุกต์มาจากศิลปะในยุคสมัยบาโรก โดยอิงฟอร์มมาจากดอกไม้ต่างๆ ยอดเฟิร์น ใบมะเขือและเครือเถา ด้วยเทคนิค 3D Silk Embroidery Bead Crystal Embroidery ไปตามลวดลายที่เขียนขึ้น เกิดเป็นมิติแสงเงาบนตัวชุด ราวกับภาพเขียนในยุคสมัยที่ศิลปะเรืองรองที่สุด ชุดไทยจักรีร่วมสมัย ตัดเย็บจากผ้ายกดิ้น ความพิเศษคือ ผ้านุ่งดีไซน์เป็นทรงหางปลา อีกทั้งยังปักประดับด้วยเทคนิค 3D Embroidery ลายดอกซากุระหรือ Cherry Blossom โดยอิงฟอร์มมาจากตัวดอกและช่อยอดกิ่งตามลำต้น จัดเรียงและเขียนขึ้นใหม่ มีกลิ่นอายของศิลปะตะวันตกเข้ามาผสม ทำให้เกิดลายนูนชัดด้วยเทคนิคและวัสดุเฉพาะของ Deep Love เท่านั้น ชุดไทยจักรพรรดิเรืองอร่าม ตัดเย็บด้วยผ้าไหมชั้นดีทอสี่เส้นสีทอง ปักประดับลวดลายด้วยปัดทอง ปล้องทอง แผ่นทองและคริสตัล เป็นลวดลายเมล็ดจันทร์แปดกีบ ผสมกับลายเลื้อยของเครือเถา ไล่ขนาดสลับวางน้อยใหญ่